อืม
เอากันอย่างนี้นะครับเอากันอย่างนี้
ค่ะ
เอากันอย่างนี้นะครับ Airbus แค่ยกแรก
ค่ะ ยังมีตามมาอีกนะ
Airbus เป็นสัญญาณอันตราย
ใช่ค่ะ
Airbus เป็นกรณีที่จะทำให้ทางฝ่ายประเทศไทยต้องกลับมาตั้งสติตั้งหลัก ว่ากันที่จริงนะ ทุกคนเชียร์รัฐบาล เลือกวิถีในการพยุงการบินไทยด้วยการยื่นคำขอฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลาย แต่การยื่นฟื้นฟูไม่ใช่คำตอบเดียว
ค่ะ
ก่อนยื่นฟื้นฟูมันต้องกู้กับระเบิด กับระเบิดการบินไทยเยอะไปหมด
ค่ะ
ต้องกู้กับระเบิดการบินไทย
ให้เรียบร้อยด้วย
ให้เรียบร้อยเสียก่อนที่จะยื่นคำขอเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู
ฟื้นฟู
เพราะเมื่อไหร่ที่คุณยื่นคำขอเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู
ใช่ค่ะ จบทุกอย่าง
ผู้ถือหุ้น nothing
ค่ะ ทำอะไรไม่ได้
ผู้ถือหุ้นไม่มีอำนาจต่อรอง
ทำอะไรไม่ได้
อำนาจต่อรองทั้งหมดจะไปอยู่ที่เจ้าหนี้
ถูกต้องค่ะ เจ้าหนี้จะเป็นใหญ่ในการเจรจาจะรับไม่รับแผนของคุณด้วยซ้ำ
เอาละครับเอาละครับ เราจะต่อสายไปที่
ค่ะ
คุณไพศาลพืชมงคลในฐานะที่วันนี้เราจะไม่สนทนาว่ากันด้วยเรื่องการเมืองกับคุณไพศาล แต่เราจะสนทนากับคุณไพศาลในฐานะที่คุณไพศาลพืชมงคลเป็นเจ้าของสำนักกฎหมายธรรมนิติ
คุยเรื่องกฎหมาย ใช่แล้วในมุมกฎหมายนะคะอืม
เรียนด้วยความเคารพสำนักกฎหมายธรรมนิติ บทบาทหลักแล้วก็ในแวดวงธุรกิจใช้บริการกันก็คือเป็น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 สำนักกฎหมายที่ให้บริการทางด้านที่ปรึกษาธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้บริการกันครึ่งค่อนประเทศล่ะ
อืม อ่ะ งั้นไปกันที่คุณไพศาลพืชมงคลนะคะ เจ้าของสำนักงานกฎหมายธรรมนิตินะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไพศาลฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับปูเป็นพื้นฐานนิดนึงสั้นๆสั้นๆนะครับ การที่รัฐบาลไทยตัดสินใจที่จะให้การบินไทยยื่นคำขอฟื้นฟูตามกระบวนการล้มละลายต่อศาลล้มละลายเป็นการตัดสินใจเป็นแนวทางที่คุณไพศาลเห็นด้วยอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าผมว่าเป็นเห็นเป็นหนทางที่ถูกต้องที่สุดนะครับเพราะหนทางสายตึงเนี่ยที่จะให้ล้มละลายเนี่ยเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ
ครับ
หนทางที่สองที่จะเอาเงินเข้าไปอุ้มแบบถมไม่เต็มเนี่ยสายหย่อนเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด
อืม
ครับ
หนทางนี้จึงเป็นหนทางสายกลางที่ท่านนายกตัดสินใจเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้ว
ที่ถูกต้องที่สุด
น่ะดี
เพราะ
เป็นทาง
ที่สุดละ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีความโน้มน้าวที่จะให้ไปในทางสายตึงสายหย่อนทั้งนั้นแหละ
สายกลางนะครับ ครับ
ค่ะ
แต่ท่านก็มาตัดสินใจตอนแรกก็ตัดสินใจอุ้มห้าหมื่นล้าน
ครับ จะอัดฉีดเงินเข้าไป
นะฮะ ต่อมาก็มากระแสให้ล้มละลาย
ฮะ
แต่ในสุดท่านนายกก็มาตัดสินใจเดินทางสายกลางคือเข้ากระบวนการฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลายอัน
ครับ
อืม
ครับ
นี้ถูกต้องแล้วครับ
ครับครับเอาละครับก็มาถึงคำถามที่สองแนวทางยื่นฟื้นฟูเป็นแนวทางที่ดีที่สุดแล้วก็ถูกต้องที่สุดโอเคแต่ก่อนยื่นคำขอฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลาย
อ่า มาถูกทาง
เห็นคุณไพศาลบอกว่ามันมีกับระเบิดอยู่บานเลย ดังนั้นต้องกู้กับระเบิดเสียก่อนก่อนที่จะยื่นคำขอฟื้นฟูกับระเบิดนั้นคืออะไรและควรจะกู้อย่างไรครับคุณไพศาลครับ
อ่ะมีกับระเบิดอะไรบ้างคะอืม
คือเมื่อกำหนดเส้นทางเดินถูกต้องแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเส้นทางนั้นจะมีราบรื่นมันจะราบรื่นเสมอไปมันอาจจะมีขวากมีหนามมีบ่อมีหลุมระเบิดอยู่ก็ได้ฉันใด
ครับ ครับ
เรื่องนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
เรื่องที่ต้องพิจารณาลำดับแรกสุดเนี่ย
ครับ
คือการที่กำหนดโครงสร้างผู้ถือหุ้น
ครับ
เพราะถ้าเริ่มตรงนี้ผิดนะครับ การฟื้นฟูเนี่ยก็จะฟื้นฟูไปเจ๊งหรือจะไม่สำเร็จไปสู่การล้มละลายทันที
ครับ
ค่ะ
ก็เพราะว่าอะไร เหตุที่การบินไทยอยู่ในสภาพปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็รู้ชัดเจนแล้วเพราะการเมืองแทรกแซงครอบงำเพราะทุจริตโกงเงินขนาดใหญ่ถูกไหมครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าโครงสร้าง
ครับ
กำหนดให้การเมืองเนี่ยเข้าไปทำอย่างนั้นได้
ครับ
ทีนี้ถ้าโครงสร้างใหม่ไม่แก้ตรงนี้ยังเป็นเหมือนเดิม
ครับ
เหตุอันใดที่เคยเกิดขึ้นก็ย่อมดำรงอยู่และเกิดขึ้นอีกแน่นอนและใครเขาจะเอาด้วย
ก็เขาจะลด ก็เขาจะลดสัดส่วนหุ้นของคลังแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ทีนี้ถ้าเท่าที่เป็นข่าวนี่นะครับ รัฐจะลดการถือหุ้นสัดส่วนการถือหุ้นลงให้ไม่ให้ไม่ ทำให้ไม่มีสภาพเป็นรัฐวิสาหกิจ ซึ่งอันนี้ก็ดีเพราะว่า
ครับ
มันทำให้ มีความคล่องตัวขึ้น
ครับ
แต่จุดอ่อนที่แฝงมาก็คือว่าเมื่อไม่เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วเนี่ย
ครับ
กระบวนการตรวจสอบการทุจริตทั้งหลายตามกฎหมายทั้งหมดเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วเมื่อไม่เป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม
อันที่สอง แต่ปรากฏข่าวนะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงไม่จริงแหละ
ฮะ
ค่ะ
สัดส่วนที่รัฐจะลดการถือหุ้นเนี่ยก็จะไปให้กองทุนที่หน่วยงานหรือสถาบันการเงินของรัฐควบคุมได้เป็น
วายุภักษ์
ค่ะ
ห้า
ผู้ถือแทน
มาซื้อแทน
ห้า
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า ในนิตินัยไม่เป็นไม่เป็นรัฐวิสาหกิจ
ห้า
ไม่อยู่ภายใต้การบังคับของกฎหมายทุจริตคอร์รัปชัน
ห้า
แต่โดยพฤตินัยเนี่ย ฝ่ายการเมืองยังควบคุมบงการได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อ่าเมื่อเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ก็จะเป็นการ ฟื้นฟูที่มัน มันไม่มันไม่โปร่งใสที่แท้จริงอ่ะเพราะมันยังมีแฝงอยู่ว่าฝ่ายการเมือง ยังดำรงอำนาจและการบงการแทรกแซงครอบงำอยู่ซึ่งแน่นอน การทุจริตการคอร์รัปชันการเล่นพรรคเล่นพวกก็จะเกิดขึ้นอีกมันก็ไม่ต่างอะไรกับแบบเดิม
อืม
ก็จะเกิดก็จะกลายเป็นแค่ว่าโดยพฤตินัยไม่เป็นรัฐวิสาหกิจกฎหมายทุจริตทำอะไรไม่ได้แต่โดยพฤตินัย
ครับ
ทุนการเมืองและการเมืองก็ยังบงการครอบงำเหมือนเดิมการทุจริตจะยิ่งบานเบอะเลยแล้วถามว่าอย่างนี้ขนาดนายไพศาลกระจอกงอกง่อยเนี่ยยังมองเห็นแล้วคิดหรือว่าผู้ลงทุนใหม่เจ้าหนี้ทั้งในประเทศต่างประเทศเขาจะมองไม่ออก
ครับ ครับ อืม
ถ้าตรงนี้ยืนยันออกไปนี่นะครับผมคิดว่าดีไม่ดีพังเอาง่ายๆนี่ข้อที่ต้องคำนึงประการที่หนึ่ง
อ่าข้อแรกเลยอืม
ครับ
ข้อที่ต้องคำนึงประการที่สองก็คือผมอ่านตามข่าวนะครับ
ลดสัดส่วน
ครับ
ค่ะ
ว่าจะมีการไปร้องเข้าสู่กระบวนการล้มละลายทั้งศาลใน
ครับ
ศาลล้มละลายกลางซึ่งเป็นศาลในประเทศศาลหลักของเรานะครับ
ครับ
ค่ะ
และต้องไปร้องต่อศาลในต่างประเทศด้วย
คือที่
ค่ะ
เพราะเนื่องจากเรามีเจ้าหนี้ต่างประเทศโดย
สหรัฐฮะ ฮะ
ค่ะ
เฉพาะเจ้าหนี้ค่าเช่าซื้อเครื่องบิน
ฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นเอ่อกล่าวว่าผมอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลย
ฮะ
อืม
ซึ่งมูลค่าหนี้เนี่ยประมาณแสนสามหมื่นหรือแสนห้าหมื่นล้านนี่แหละ
ฮะฮะ ครับครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้ถ้าไปทำทั้งสองศาล
อืม
คุณดนัยคุณอมรรัตน์ลองนึกดูนะครับ
ค่ะ
ศาลไทยก็ว่าตามกฎหมายไทยถูกไหมครับ
อืม ถูกต้อง
ถูกค่ะ
เมื่อเราไปยื่นต่อศาลต่างประเทศด้วยศาลต่างประเทศก็บังคับเรื่องตามกระบวนการและกฎหมายของต่างประเทศนั้นๆ
ครับ
แต่กฎหมายต่างประเทศเขาเร็วนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราเนี่ยยังไม่ดีไม่ดีไม่ส่งอัยการทำเรื่องหรอกครับเขา โครมแล้วก็ได้
อืม เขาสรุปเลย
สมมติว่าไปยื่นในศาลต่างประเทศด้วย
อืม
ครับ
ศาลต่างประเทศตั้งผู้ทำแผนตูมสั่งให้การบินไทยรายงานผลกำกับโน่นกำกับนี่
ค่ะ
ครับ
แล้วอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
แล้วถ้าศาลสองศาลเนี่ย ว่าไปคนละทิศว่าไปคนละทาง แล้วจะทำจะฟังศาลไหนล่ะครับ ไม่ฟังศาลต่างประเทศเขาก็ยึดทรัพย์ในต่างประเทศ
ครับ ครับ
อืม
แล้วถ้าแล้วอำนาจศาลไทยเป็นยังไงล่ะ
ครับครับ โอเค
นี่คือปัญหาข้อที่สองที่ต้องคิดให้ดี และต้องจัดการตรงนี้ก่อนที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาล
ครับ
เพราะพอเข้าสู่ศาลแล้วนะครับ รัฐบาลจะเอื้อมไปทำอะไรก็ไม่สะดวกแล้วถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งศาลในเมืองไทยเนี่ย
อืม
อย่าคิดว่าคิดอะไรพูดอะไรต้องการอะไรแล้วศาลท่านจะทำให้ทุกอย่างเพราะศาลนั้นท่านมีอำนาจ
ครับ
ในการพิจารณาออกคำสั่งคำพิพากษาคำบังคับเนี่ย
ครับ ครับ
ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
และท่านก็ต้องคำนึงถึงความยุติธรรมในบ้านเมืองด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลคิด
อืม
ค่ะ
ตรงกับกระบวนพิจารณาตรงกับกฎหมายที่ศาลจะบังคับใช้หรือเปล่า
ค่ะ
และตรงกับผลประโยชน์ที่ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดจะมาทักท้วงคัดค้านหรือเปล่า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตั้งตรงนี้ไม่ดีก็จะยุ่งนี่เป็นข้อที่สองที่ต้องคำนึงนะครับ
เป็นข้อที่สอง
ค่ะ เดี๋ยวถามนิดนึงได้ไหม
ข้อที่สาม
ข้อที่สองแล้วต้องทำยังไงคะ ขอเติมนิดนึงแล้วต้องทำยังไงคะเพื่อไปจุดนั้น
ข้อที่สองเนี่ยถ้าความว่าเป็นผมมีความคิดความเห็นบอกได้นี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะบอกว่าเรายื่นแต่ศาลไทยเป็นหลัก
อ๋อค่ะ
หรือและถ้าให้ดีกว่านั้นก่อนจะยื่นเรื่องต่อศาลไทยนะครับเชิญเจ้าหนี้ทั้งหลายที่เป็นรายใหญ่ๆนะครับที่จะจำนวนหนี้มันเกินครึ่งเนี่ยเอามาคุยกันก่อนว่าเออเราจะไปทางนี้ยุติอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
บันทึกข้อตกลงกันให้เห็นพ้องมันก็จะได้ราบรื่น ถ้าเชิญเจ้าหนี้ไปต่างประเทศมาคุยด้วยก็บอกนะเราเอาศาลไทยนะท่านมาขอศาลไทยเราจะดูแลสิทธิประโยชน์ของท่าน
ครับ
ก็เวลาปฏิวัติยังบอกได้เลยเราจะคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของต่างชาติ แล้ว
อืม
อืม
ทำไมตรงนี้พูดไม่ได้ล่ะครับก็พูดได้
ครับ
ค่ะ
เพราะเมื่อเชิญเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็เข้าใจ
ค่ะ
ครับ
ไม่ฟังก็ยกเลิกสัญญาไปสิครับ
ครับ ครับครับ
อืม แต่ต้องทำก่อนยื่น
ครับครับ
อ่านี่อันนี้อันที่สองนะครับที่ต้องทำให้ดีถ้าทำไม่ดีแล้วเนี่ยมันจะแผนนี้จะพัง
ศาลอืม ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกตรงนี้นิดนึงนะฮะ
ข้อที่สาม ผมไม่แน่ใจว่าเราเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่า
ห้าห้า
ค่ะ
เพราะตอนนี้ที่พูดทั้งหมดเนี่ยที่เป็นข่าวที่ผมอ่านนี่นะครับไอ้ผมชาวบ้านอ่านแต่ข่าวหนังสือพิมพ์อ่านแต่ข่าวจากของคุณดนัยฟังคุณดนัยพวกนี้แหละ
ห้า ห้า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 
ค่ะ
ปรากฏว่าที่พูดทั้งหมดเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐาน อำนาจข้อเดียว
ห้า
อ้างว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อืม
และคิดว่าเสียงของผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยจะไปใช้ในศาลได้
ฮะ
ในการออกมติต่างๆได้ไม่ว่าการตั้งผู้ทำแผนการให้ความเห็นชอบแผนฟื้นฟูและการตั้งผู้บริหารแผนฟื้นฟู
ฮะ ฮะ
ถ้าคิดอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ผิดมหันต์นะครับ
ฮะ
ก็อยากจะเตือนเสียตรงนี้เลยว่าผิด
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าในศาลในศาลและกระบวนการพิจารณาล้มละลายนั้นน่ะ
อืม ฮะ
ใครจะเป็นผู้ถือหุ้นของลูกหนี้ไม่มีความหมายไม่มีราคา
ค่ะ
ครับ
เขาถือเอาเสียงที่ประชุมเจ้าหนี้
อืม
อืม
มันเสียงของเจ้าหนี้นี่แหละเป็นหลัก <coughs> ใครคุมเสียงเจ้าหนี้ข้างมากคนนั้น
ชนะ
จะได้ชนะในมติที่จะตั้งผู้ทำแผน
ครับ
อืม
จะเป็นผู้ชนะในมติเห็นชอบแผนหรือไม่เห็นชอบแผน
ครับ
อืม
ครับ
จะตั้งผู้บริหารแผนจะตั้งเป็นใคร วันนี้กลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งก็เสนอรายชื่อถ้าเป็นข่าวนะครับเป็นกระ
ฮะ
ค่ะ
ตักเลย
อืม
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็เสนอสามคนสี่คน แม่ เล่นเอา เชือกไปคล้องคอจูงกันมาเป็นแถวอย่างนี้ผมถามว่าเจ้าหนี้มันจะเชื่อเหรอครับ นี่ถ้าเจ้าหนี้มันไม่เชื่อมันไม่เอาด้วย
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยพวกนี้พอถึงศาลแล้วพูดในศาลยังไม่ได้เลย
ครับ
อืม
เพราะกฎหมายล้มละลายนั้นเป็นกฎหมายที่มีขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นกฎหมายที่คุ้มครองประโยชน์ของเจ้าหนี้เพื่อเจ้าหนี้
ครับ
ค่ะ
มีสองกระบวนการ
ครับ
กระบวนการที่หนึ่งก็เพื่อ คุ้มครองประโยชน์ของเจ้าหนี้ในการที่จะพิทักษ์ทรัพย์ลูกหนี้เข้าจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้เอามาปันกันตามส่วน
ครับ ครับ ครับ
และเปิดโอกาสให้มีการประนอมหนี้ก่อนล้มละลายหรือหลังล้มละลายได้นี่เป็นกระบวนการที่หนึ่ง
ครับ ครับ
กระบวนการที่สองเราไปเอาแบบอย่าง Chapter สิบเอ็ด ของสหรัฐมาซึ่งก็มาแก้กฎหมายนี้สักสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือกระบวนการฟื้นฟู เพื่อให้ลูกหนี้ ไม่ถูกกลั่นแกล้งจากเจ้าหนี้หน้าเลือดทั้งหลายเนี่ยที่จะอาศัยกระบวนการล้มละลายมาบีบบังคับเนี่ยให้เขามีพึ่งศาลได้
ครับ ครับ อืม
ในการที่จะฟื้นฟูกิจการได้
ครับ
ซึ่งศาลจะพิจารณาตรงนี้
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการฟื้นฟูเนี่ยจึงมุ่งหมายที่จะให้ฟื้นฟูกิจการอีกครั้งหนึ่งถ้าเขามีความสามารถ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีความสามารถ เข้าสู่กระบวนการพิทักษ์ทรัพย์เลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะยื่นเนี่ยต้องตระหนักสังวรเสียให้ดีว่า
ครับ ครับ
อำนาจของความเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เมื่อเข้าสู่ศาลในลมศาลล้มละลายแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่มีความหมาย
ครับ
ต้องถือเสียงเจ้าหนี้ตอนนี้เจ้าหนี้มีใครบ้าง
อืม อืม
ยอดหนี้โดยประมาณตอนนี้เอากลมๆนะครับคุณดนัยสามแสนห้าหมื่นล้าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
สามแสนห้าหมื่นล้านเป็นเจ้าหนี้ต่างประเทศแสนห้าหมื่นล้านเจ้าหนี้ในประเทศสองแสนล้าน
ครับ
ไอ้นี่ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นนะผู้ถือหุ้นไม่มีความหมาย
ห้า ห้า
ไอ้สองแสนล้านนี่ประกอบด้วยใครมั่ง ก็ประกอบด้วยพวกสหกรณ์แปดสิบแห่งอะไรเนี่ยเจ้าหนี้สี่หมื่นล้าน
ครับ
อืม
ครับ
อ่าเจ้าหนี้ตราสารหนี้ซึ่งเป็นภาคเอกชนเนี่ยอีก
สถาบันการเงินอืม
ครับ
สารพัด
ครับครับ
เจ้าหนี้สถาบันการเงินใหญ่สองแห่ง
ครับ
อืม
ถ้าพลาดพลั้งไปเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
การถือหุ้นสถาบันการเงินใหญ่นี่นะครับนอกจากความเป็นเจ้าหนี้แล้วเนี่ยหุ้นที่ถือในการบินไทยจะต้องสำรองเป็นศูนย์
ครับ
อืม
เมื่อสำรองเป็นศูนย์อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
สถาบันการเงินใหญ่นั้นก็จะต้องขาดทุนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับครับ
ก็ต้องเพิ่มทุน
อืม
อืม
มันจะลามเข้าสู่ระบบสถาบันการเงิน
อืม
อย่างตอนนี้เห็นไหมครับ เมื่อมีเมื่อคนสหกรณ์ออมทรัพย์นี่ก็เป็นสถาบันการเงินชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้คนเริ่มไม่เชื่อถือ
อืมไป
ครับ
เพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับชำระหนี้
ถอนอืม ค่ะ
ฮะ
เป็นเจ้าหนี้ถึงสี่หมื่นล้านตอนนี้คนแห่กันไปถอนเงินจากสหกรณ์วันหนึ่งแปดเก้าสิบล้านนี่ผมอ่านตามข่าวนะ
ฮะ ครับครับครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้อาการก็เรียกว่าอาการลันเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นและผมยังไม่เห็นใครที่จะไปแตะต้องหยุดยั้งตรงนี้สร้างความเชื่อมั่นเลย
อืม อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าสหกรณ์ลัน ก็ปั่นป่วนไปหมด
โอเค
และยิ่งไปลามไปถึงสถาบันการเงินก็จะเอาไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะครับ
โอเคครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเจ้าหนี้ใน
ค่ะ
โอเค
ประเทศสองแสนล้านเนี่ย
ครับ
ก็มีเจ้าหนี้ส่วนที่เป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยหรือสถาบันการเงินของรัฐอยู่
ครับ
ผมไม่รู้เท่าไหร่ละแต่ก็เป็นแสนล้าน
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
ภาคเอกชนเจ้าหนี้รายย่อยผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยก็เป็นแสนล้านเหมือนกัน
ครับครับ
ค่ะ
ต่างประเทศแสนห้าหมื่นล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นโครงสร้างของหนี้เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้
โอเค
ก่อนจะเข้าสู่ศาลเนี่ย
ฮะ
ถ้าตั้งหลักให้ดีเนี่ยเรียกมาคุยกันก่อนได้ไหม
ฮะ ต้องคุยกับเจ้าหนี้ก่อน
รัฐบาลเชิญเจ้าสัวออกความเห็นได้ทำไมเชิญพวกนี้มาคุยออกความเห็นไม่ได้
อ๋อ
ถ้าหาข้อยุติทำบันทึกกันไว้นะครับเราจะเอาอย่างนี้นะ
ฮะ
เออ
มันก็จะราบรื่น
ฮะฮะ
ไอ้กระบวนการฟื้นฟูนี่มันต้องรวดเร็วคุณดนัย
ฮะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะการบินไทยตอนนี้ขาดทุนรายวันอยู่ใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะไม่มีรายรับเข้ามาเหมือนเดิมอืม
อ่า และตอนนี้ต้องหยุดไปอีกสี่เดือน
ฮะ
ค่ะ
ขาดทุนอีกเท่าไหร่
ฮะ
ถ้ายิ่งช้าไปยิ่งขาดทุนมากและเมื่อเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าจะจบอยู่แค่ศาลเดียวนะ
ครับ ครับ ครับ
ผู้มีส่วนได้เสียที่เขาไม่พอใจ หรือไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาล เขาก็มีสิทธิอุทธรณ์ต่อศาลสูงได้
อืม
ครับ
และอาจจะขอคุ้มครองชั่วคราวขอให้ศาลทุเลาโน่นทุเลานี่
ครับ
ไอ้หนึ่งปีนะอย่าคิดว่ามันจะเป็นไปได้ดังใจเสมอไป
โอเค
ค่ะมีอีกหลายคดีอืม
เพราะณเวลาใดที่เรื่องนี้เข้าสู่ศาลแล้วเนี่ย
ครับ
รัฐบาลไม่สามารถที่จะพูดและจะทำดังที่เป็นอยู่ในขณะนี้ได้เพราะต้องเตรียมการเสียให้รอบคอบรัดกุม
โอเค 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 โอเคโอเค
ผมเห็นใจท่านนายกท่านตั้งใจดีตัดสินใจถูกต้องเดิน
ครับ ครับครับ ครับ
อืม
ทางถูกทางแล้วแต่ว่าข้างทางเนี่ยขวากน้ำยังมากถอนขวากถอนน้ำดูทางหลบทีเลี่ยงให้ดี
ครับ ครับ โอเคครับ
อืม
ก็จะปลอดภัยสวัสดี
ครับ โอเคโอเคครับพี่ไพศาลครับ พี่ไพศาลเรียงเรื่องมาทั้งหมดมีสามประเด็นใหญ่ๆใช่ไหมครับ ประเด็นที่หนึ่งประเด็นว่ากันด้วยเรื่องโครงสร้างผู้ถือหุ้นการบินไทย ประเด็นที่สองประเด็นที่ว่ากันด้วยเรื่องการตัดสินใจจะยื่นต่อศาลล้มละลายสองประเทศ
อืม
ประเด็นที่สามก็คือประเด็นที่จะต้องตระหนักว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการของศาลล้มละลายอำนาจต่อรองทั้งหมดจะไหลจากผู้ถือหุ้นไปอยู่ที่เจ้าหนี้เท่านั้น
เจ้าหนี้
เป็นสามประเด็นที่จะต้อง
อืม
กู้กับระเบิดก่อนที่จะยื่นคำขอฟื้นฟูอย่างเป็นทางการถูกต้องนะ
ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับทีมงานของท่านนายกก็ดีท่านนายกก็ดีจะต้องมีคำตอบ
ค่ะ
และเรียกว่าแจ่มใสถ่องแท้ ในข้อเท็จจริงและแนวทางของสามเรื่องนี้ให้ชัดก่อน
โอเค โอเค
อย่าผลีผลามเอาคดีขึ้นสู่ศาลนะครับ
โอเคโอเค
ทันทีที่ยื่นคดีขึ้นสู่ศาลปังเนี่ยรัฐบาลพูดอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
มันล็อกตัว
เพราะ
อืม
เองเลย
อำนาจผู้ถือหุ้นใช้
มันจบละเปลี่ยน
โอเค
ไม่ได้ในศาล
เกมละอืม
โอเคครับครับที่นี่อย่างนี้ครับพี่ทางออกทางออกเป็นข้อเสนอแนะกับท่านนายกก็แล้วกันนะครับ เรื่องของโครงสร้างเพื่อถือหุ้นนะครับ พี่คิดว่าถ้าจะต้องพ้นจากความเป็นรัฐวิสาหกิจก็ให้มันพ้นจริงๆอย่าพ้นหลอกๆใช่ไหมครับ
อืม
คือพูด เช้าคำเย็นคำก็บอกว่าให้เอาแบบ Japan Airlines
ห้า
ค่ะ
แล้วไปดูดิครับที่ทำกับที่พูดเหมือนกันหรือเปล่า
ห้า
อืม
Japan Airlines นี่เขาแปลเขาให้มันพ้นจากรัฐไปเลย
ห้า
เขาให้ผู้ลงทุนเนี่ยบริหารกันเองด้วยขีดความสามารถและประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญในธุรกิจการบิน
โอเคครับ ครับครับครับ
แต่ของเราเนี่ย ไอ้โดยพฤตินัย
ประดักประเดิด อืม
ไอ้โดยนิตินัยเนี่ยไม่เป็นรัฐวิสาหกิจแต่โดยนิตินัยเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ห้า
เออมี
ฝ่าย
หุ้น
อำนาจสั่ง
การเมือง
ที่ลดลง
การ
ยังสั่งการได้อยู่
ไปเท่าไหร่ก็ไปให้สถาบันการเงินของรัฐถือไว้มันจะต่างกันตรงไหนล่ะครับ
อืม
โอเคโอเคดังนั้นข้อเสนอข้อที่หนึ่งก็คือโครงสร้างผู้ถือหุ้นถ้าจะหลุดจากรัฐวิสาหกิจก็ให้มันสะเด็ดน้ำอย่าค้างคาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ถือหุ้นใหม่รวมถึงเจ้าหนี้ต่างประเทศว่าฝ่ายการเมืองในประเทศไทยยุคไหนก็แล้วแต่ไม่สามารถจะล้วงลูกล้วงลึกเอื้อมมือเข้ามายุ่งได้อันนี้อันหนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องของการยื่นต่อศาลนั้น
อืม หรือจริงๆเลย อืม
ว่ากันไปก่อนยื่นศาลเดียวไปก่อนอย่าไปยื่นศาลต่างประเทศเอาศาลไทยนี่แหละแต่ต้องคู่ขนานกับการที่จะต้อง
คุยเจ้าหนี้ต่างประเทศ
ต้องพูดกับเจ้าหนี้ทั้งหมดเนี่ยให้ชัดเจนก่อนหาข้อยุติให้ได้ก่อน
เชิญเจ้าหนี้ต่างประเทศ ในประเทศมานั่งคุยจนกระทั่งบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นทำบันทึกต่อกันเอาไว้ถูกไหมฮะ
แล้วค่อยยื่น
ครับ
อืม
อืม
แล้วมันทำไม่ยากนะครับคุณดนัยไอ้
ค่ะ
อืม
เจ้าหนี้ต่างประเทศเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยมีรายสองรายเท่านั้นแหละ
ห้า
ค่ะ
เชิญเข้ามาให้เขาให้เกียรติเขา
ห้า ห้า
แล้วคุยกันให้ดีว่าเออเจ้าหนี้ของท่านเนี่ยแค่คัดได้เท่าไหร่นี่ถ้าเป็นที่หนึ่งอันที่สองท่านแปลงหนี้เป็นทุนได้ไหม
ห้า ห้า ห้า
อืม
เนี่ยพอคุยได้เอาคุณมาขอดังนี้นะรัฐบาลจะสนับสนุนอันนี้
อืม อืม อืม
มันก็จบไม่ต้องไปยื่นศาลต่างประเทศก็มายื่นศาลนี้เลย
ว่ากันที่จริง
ไอ้การที่ไปเช่าซื้อเครื่องบินแล้วเนี่ย
ถ้าเขายอมเออ อืม
ห้า
เอายกไอ้ไอ้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตให้ต่างชาติเนี่ยไม่ไอ้ผมนี่มันพูดที่นี่ที่ไรแล้วก็เลือดขึ้นหน้าทุกที
โอเค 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 โอเคโอเคโอเคจริงๆนะเจ้าหนี้ต่างประเทศก็มีแค่สองรายใหญ่ๆก็คือ
อ่ะ
Airbus กับ Boeing ที่เราทำสัญญาผูกพันเช่าและเช่าซื้อเครื่องบินเท่านั้นเองนอกนั้นก็เป็นรายกระจอกงอกง่อยหลักๆถ้าสองเจ้านี้คุยกันรู้เรื่องมันก็จบไปตั้งครึ่งค่อนแล้วถูกไหมฮะ
และผมเชื่อว่ารัฐบาลคุยจบครับแต่ชื่อที่ผมผมไม่ยืนยันนะครับคุณดนัยคุณดนัยพูดเองผมไม่ได้พูด
ฮะ ฮะ
อืม
อ่าผมเชื่อว่ารัฐบาลคุยรู้เรื่องครับเจ้าหนี้สองรายสามรายเนี่ย
โอเคโอเคเพราะมันต้องหากิน
แล้วเขาก็เกรงใจเขาก็ให้เกียรติรัฐบาลไทยเขาก็เชื่อถือ
อืม
เนี่ยถ้าท่านนายกให้ใครเชิญมานะครับมาแล้วมาตกลงเนี่ย
ฮะ ผมว่า
เรา
อืมเขา
เขามา
ก็ไม่ต้องไป
มา
เขามาผมเชื่อว่าเขามา
ศาลต่างประเทศถูกไหมครับ
ทีนี้ทีนี้ถามพี่ไพศาลนิดนึงกันนะฮะ เมื่อวานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามเป็นคนพูดเองนะคุณศักดิ์สยามบอกว่า Airbus ยื่นโนติสมาที่การบินไทยแล้ว โชคดีเหลือเกินที่ประเทศไทยจะชิงจังหวะยื่นคำขอฟื้นฟูเสียก่อน ก่อนที่เขาจะยื่นต่อศาลล้มละลายที่ฝรั่งเศส แล้วก็ยึดทรัพย์การบินไทย โชคดีจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออแล้ว
มันเป็นสัญญาณอะไรครับที่ Airbus เขายื่นโนติสเข้ามาครับ
นี่แหละคือการทำให้คนที่รู้เท่าไม่ถึงการตกใจ แล้วจะต้องรีบไปร้องศาลต่างประเทศ
อืม
ก็คือยกอำนาจศาลไทยเนี่ยไปให้ต่างประเทศ
อืม
ยกสิทธิสภาพเอานอกอาณาเขตให้เขา
อืม
ทำไมล่ะครับ เวลาซื้อเครื่องบินนี่เจรจากันได้ดิบได้ดีโอ้เชิญไปดูงาน เชิญกันไปรับรอง มีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเนี่ย
อืม
แต่ทำไมเวลาถึงมีปัญหาหนี้สินคุยไม่ได้
อืม
อืม
ในเมื่อคนเกี่ยวข้องไม่ยอมคุย ผมว่าท่านนายกนั่นแหละครับท่านให้เกียรติเขาหน่อย
อืม อืม อืม
เชิญประธานโบอิ้งเชิญเชิญประธานบริษัทผู้ขายผู้ให้เจ้าซื้อนี่แหละมา
อืม
อ่าโบอิ้ง
ค่ะ
คุยกัน
แอร์บัสอ่า
อืม
ผมว่าเขายินดีจะมาและจะบอกให้เขาช่วยเหลืออย่างอื่นก็ยังได้เลย
โอเค
อืม
อย่าลืมนะครับประเทศไทยเราเนี่ยใครๆก็อยากจะคบอยากจะหาอยากจะร่วมงานกันทั้งนั้นแล้วทำไมเราเอื้อมมือแหม่งไมตรีไปหน่อยไม่ได้ไอ้เงินแสนสามสามแสนแสนสามหมื่นแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยมันไม่มากนะครับสำหรับบริษัทเจ้าหนี้เหล่านี้
ครับ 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 โอเค
เราจึงร่วมอะไรกันอีกได้เยอะดีไม่ดีนะครับ
อืม
ฮะ
ที่แอร์บัสเขาจะถอนตัวออกจาก อี ซี เนี่ย
อาจจะเปลี่ยนใจ
ก็มามาเคลียร์ความเข้าใจเป็นของแถมอย่างได้
โอเค โอเคโอเค
เออ
โบอิ้งก็ไหนๆแอร์บัสมาชวนโบอิ้งมาซะด้วยจะเป็นอย่างไร
เอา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  โอเค
เออ
นายกออกหน้าเองได้นี่ครับ
เอาเอา เอาเอาเอา
ค่ะคุยเป็นแพ็กเกจกันไปเลยอืม
โอ้โหขอบพระคุณมากพี่ไพศาลขอบพระคุณฮะขอบพระคุณฮะขอบพระคุณครับ
ชี้แนวทางให้
สรุปก็คือ
ครับผม
ก่อนยื่นคำขอฟื้นฟูกรุณากู้กับระเบิดให้ครบถ้วนครบทุกลูกเสียก่อน
อืมค่อยยื่นค่อยยื่นไม่งั้นเดี๋ยวจะติดกับระเบิดเอง
ถูกต้องนะ เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะคุณไพศาลพืชมงคลนะคะเจ้าของสำนักกฎหมายธรรมนิติค่ะ
ธรรมนิตินี่เป็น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  law firm ที่เป็นที่ปรึกษา ของธุรกิจใหญ่ๆในในประเทศนี้เยอะนะ
อืม
อืมอ้าว
ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันสักครู่ค่ะ